แบงค์แล้วมันหายอยู่ คือกลัวไม่ได้เลิกตี 2 ฮะ กลัวไม่เลิกตี 2 นะ เวลาเดิมนะ
เพราะจังเลยดึกๆ
โอ้ย โอ้กันว่าเดี๋ยวว่าสิค่ำสิเข้าบ้านนี่นี่
ยาวอีกแล้วติ
ตี 2 อีกแล้ว เป็นเสือสองใบ
อืม
แล้วก็สิจะซ่อมเบิดแล้วคันนี้ เยี่ยมมาก มาแต่ก่อนหมู่นี่ ได้เป็นแล้วบัดนี้ ไป บัดนี้ได้เป็น เย็น เอาไปทำใบสัญญาจะดีไหมพี่ดก ทำใบสัญญา
ต้องใบเก่า
อันนี้ไม่ได้เหรอ
ใบใหม่ อันเนี้ย
เออไม่เนี่ย
หมด
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เนี่ย
เออ
หมดสิทธิ์
ทำไม
แล้วก็กระเด็นใส่แข้งใส่ขาเถอะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่จะเอาไปฝากตาลงท่านไง
ต้อง
อยากได้คุ้มเศร้าหน่อย